โลจิสติกเราทำกิจการ เป็นการส่งสินค้า ออกระหว่างประเทศครับ เช่นไปพม่า ไปประเทศลาว แล้วก็ประเทศเขมรเป็นหลัก ไทยเราไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ทำครับอืมครับผมเส้นทางส่วนมากเราจะไปทางแม่สอด เพราะว่า อ่า เรา จะมีงาน ลูกค้าเราจะเป็นงานทางทางไปพม่าเป็นหลัก เราก็เลยเล่นทางนู้น ครับผม ดีดีดีครับตอบโจทย์ได้ดีเพราะว่าทางแม่สอดเนี่ยมันจะขึ้นเขาลงเขาตลอดใช่ไหม อ่าเราเลือกใช้สแกนเนียเพราะว่าหนึ่งระบบ ความปลอดภัย สอง การแจ้งเตือนอะไรต่างๆใช่ไหมครับมันจะช่วยให้คนขับรถเรา มั่นใจในการ ขึ้นเขาลงเขา ถึงแม้ว่าจะขึ้น มันก็ ทำงานอัตโนมัติของมันได้ ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเป็นออโต้ แล้วก็ลงก็ระบบเบรกระบบ ช่วยเบรก อ่า ถือว่า เยี่ยมครับของสแกนเนีย ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำมันมาอันดับหนึ่งที่เราเลือก เพราะว่า เราเปรียบเทียบกับคันที่เราใช้งานกันอยู่ มันวิ่งงานด้วยกันคู่กันอ่ะ เราเห็นความแตกต่างของมันตรงนี้ ที่ว่า ตอบโจทย์เราก็คือตัวนี้ แตกต่างกันเยอะเลยครับที่ทำให้เรา เลือกใช้สแกนเนียต่อครับผม